สวัสดีครับ ผมใยธนากรจากบริษัท CodeMobiles นะครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวเรื่องของการประกาศตัวแปรนะครับ ก็ก่อนหน้านี้นะครับเราได้เรียนรู้เกี่ยวเรื่องของการประกาศตัวแปรลักษณะแบบ mutable คือเปลี่ยนแปลงค่าได้ แล้วก็รู้จักการประกาศแบบ implicit กับ explicit ไปแล้วนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาประกาศตัวแปรแบบเปลี่ยนแปลงค่าไม่ได้นะครับ ซึ่งการประกาศตัวแปรแบบเปลี่ยนแปลงค่าไม่ได้ เราเรียกมันว่า immutable นั่นเองนะครับอ่าซึ่งมันสามารถประกาศได้ทั้งแบบ explicit กับ explicit เหมือนกันนะครับ ให้เข้าใจอย่างนี้นะครับไอ้ explicit กับ implicit ตัวเนี้ยนะครับมันคือการระบุ type กับไม่ระบุ type เท่านั้นนะครับนะครับ ส่วนไอ้ตัวแปร var ก็คือ mutable คือเปลี่ยนแปลงค่าได้นะครับ ถัดมานะครับ immutable คือเปลี่ยนแปลงค่าไม่ได้ มันจะใช้keyword ว่า var สรุปว่าการประกาศตัวแปรก็จะมีคำว่า var หรือ var นั่นเองนะครับ var คือ mutable นะครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงค่าได้ var คือการบอกว่าเป็น immutable คือเปลี่ยนแปลงค่าไม่ได้ ส่วน implicit กับ explicit ขึ้นอยู่กับความสบายใจของแต่ละคนนะครับ โอเคอ่ะ ทีนี้ผมก็จะประกาศตัวแปรนะครับของตัว immutable ตัวนี้นะครับ อ่ะก็ผมก็จะประกาศ ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือ var หนึ่ง นะครับอ่า reference กับข้างบนนะครับ ทิศทางเดียวกัน ไอ้แบบเนี้ยเราเรียกมันว่า implicit นะครับ แล้วก็ว่า var สอง นะครับ ก็ตรงนี้ผมขออนุญาตระบุ type เข้าไปนะครับอ่าก็จะเป็น explicit ก็คือ string เท่ากับนะครับ i เบอร์เบอร์โอเคนะครับ อันนี้เราเรียกว่า explicit อ่าทีนี้นะครับตัวแปรมันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงค่าได้นะครับอ่าผมก็จะเลยครับ var หนึ่ง เท่ากับ cat นะครับอ่าสังเกตนะครับ มันจะฟ้องว่า var นะครับ cannot be reassigned ก็คือไม่สามารถที่จะ assign ได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เห็นภาพแล้วนะครับอ่าเช่นเดียวกันครับ ตัวนี้ก็จะไม่ได้เหมือนกัน var สอง เท่ากับ cat นะครับอ่าโอเคนะครับอ่านี่คือการประกาศตัวแปรแบบเปลี่ยนแปลงค่าไม่ได้ ซึ่งถ้าใครเขียน Java มาก่อนนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับอะไรครับ final นั่นเอง โอเคนะครับอ่าเหมือน final คือไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงค่านี้ได้แล้ว เนื่องจากเราทำการประกาศค่าให้มันแล้วนะครับ ทีนี้นะครับอ่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีผลตอนที่ run time นะครับ หมายถึงอะไรล่ะ ก็สมมุติเราสร้างตัวแปรขึ้นมา หนึ่ง ตัวนะครับ var แล้วก็ var สาม นะครับอ่าแล้วระบุ type ว่าเป็น string เนี่ย เราสามารถที่จะอ่าโทษทีนะครับ var เราสามารถที่จะ assign ค่าเนี่ยทีหลังก็ได้นะครับ ก็คือ var สาม อย่างเนี้ยนะครับ เท่ากับนะครับ get full อะไรประมาณเนี่ย ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นค่านะครับจากฟังก์ชันนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันพอมัน assign ค่าตัวนี้เสร็จ ค่าตัวแปรตัวนี้จะไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคต เช่น ผมจะมา var สามเนี่ยเท่ากับอะไร something สักอย่างเนี่ยก็ไม่ได้แล้วนะครับ มันถูก assign ให้กับตัวนี้แล้ว โอเคนะครับ อ่ะทีนี้นะครับก็เห็นภาพแล้วนะครับ นี่ผมก็ขออนุญาตก๊อปตัวนี้มาก่อนนะครับ ให้เห็นภาพนะครับ โอเค ทีนี้มันจะบอกว่าการประกาศอย่างเนี้ยอย่างที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านี้นะครับ explicit สามารถที่จะระบุอย่างนี้ได้เลยนะครับอ่าระบุ type ได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้อง assign value แต่ว่าตอนนี้มันเตือนว่าทำไมคุณไม่ทำให้มันเป็นบรรทัดเดียวล่ะ อันนี้ก็ปล่อยมันนะครับ อันนี้แค่ผมแค่เกริ่นว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นลักษณะแบบ runtime นะครับ runtime ก็หมายถึงกรณีที่เรากำลังรันโปรแกรมอยู่นั่นเองนะครับอ่ามันจะทำการนะครับ assign ค่าแล้วก็เปลี่ยนแปลงค่าไม่ได้ณจังหวะ runtime นั่นเองก็คือรันโปรแกรม ถัดมานะครับก็เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าตัวแปรค่าคงที่ หลายคนเข้าใจผิดนะครับ บอกว่า var ตรงนี้เป็นตัวแปรแบบค่าคงที่นะครับ ความหมายมันคนละความหมายกันนะครับ ค่าคงที่ก็คือค่าที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้แล้ว หลังจากที่เราประกาศไปนะครับอ่าแต่ว่าไอตัว var ตัวเนี้ยไม่ใช่ค่าคงที่นะครับ var คือคำว่าไม่สามารถเปลี่ยนแปลงค่าได้ เห็นไหมครับ ไม่มีคำว่าค่าคงที่นะอ่ะแล้วค่าคงที่มันเป็นยังไงล่ะ ค่าคงที่เดี๋ยวผมจะประกาศข้างนอกนะครับ อย่างนี้นะครับ const แล้วก็ var นะครับตามด้วยชื่อตัวแปรแบบนี้ครับอ่ะตัวนี้ผมก็จะเป็น iBlurBlur นะครับไอการประกาศตัวแปรแบบเนี้ยนะครับเขาเรียกว่าค่าคงที่นั่นเองนะครับอ่าตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็นเลขแล้วกันให้เห็นภาพนะครับหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์นะครับ นี่คือตัวแปรค่าคงที่นะครับ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้แล้วนะครับนะครับ ผมย้ำนะครับ มันมีคำว่า con นำหน้า พอมีคำว่า con นำหน้ามันคือค่าคงที่นะครับอ่าแล้วตัวนี้ก็มีคุณสมบัติเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงค่าไม่ได้ ซึ่งตรงเนี้ยมันจะมีผลนะครับตอน compile time compile time ก็คือตอนจังหวะที่เรากำลัง build นั่นเองนะครับอ่านะครับอ่า compile time แตกต่างกับตัว var ธรรมดาที่มันจะเป็นลักษณะ run time คือตอนที่เรารันโปรแกรมอยู่นะครับ อันนี้คือ compile เลย โอเคนะครับอ่าทีนี้ไอ้นี่เป็นลักษณะแบบอะไรครับ implicit เราสามารถครับทำแบบ explicit ก็ได้นะครับ explicit ตรงนี้ก็ type เป็น int โอเคนะครับ ทีนี้ตัวนี้นะครับไม่สามารถเปลี่ยนเป็น keyword var ได้นะครับไวยากรณ์ผิดนะครับ มันให้ใช้ keyword ว่า var นะครับ ถ้าเราจะประกาศค่าคงที่ ทีนี้การประกาศแบบเนี้ยเราเรียกว่าการประกาศแบบ top level top level คือไม่ได้อยู่ใน scope เห็นไหมครับอ่าแต่ต่อไปเราจะมีคลาสถูกต้องไหมครับอ่าเราประกาศอยู่นอกคลาสเนี่ยนะครับไอ้ลักษณะเนี่ยเราเรียกมันว่า top level ซึ่งเราจะประกาศข้างนอกนะครับ จะประกาศข้างล่าง หรือจะย้ายไปข้างบนก็ได้นะครับ โดยส่วนใหญ่ผมชอบวางไว้ข้างบนนะครับ เนี่ยไอ้แบบเนี้ยครับคือการประกาศแบบ top level จะวางไว้ข้างล่างหรือข้างบนก็ได้นะครับให้มันอยู่นอก scope นะครับคำว่า top level คือสมมุติผมมีหลายไฟล์นะครับอยู่ในตัวแพ็กเกจตัวเนี้ยมันสามารถเข้าถึงค่านี้ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ใน scope ของใครของมันนะครับ มันอยู่ระดับ top level เลยนะครับนี่ก็คือการประกาศตัวแปรค่าคงที่แล้วที่อื่นสามารถเรียกได้โอเคนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการปริ้นดูนะครับ ผมก็จะทำการปริ้นโอเคนะครับอ่าของที่ขวานะครับ แล้วก็รันให้ดูนะครับอ่านะครับ ได้เหมือนกันนะครับอ่าถัดมานะครับ ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ คือตัว Kotlin นะครับ มันจะมี type อันหนึ่งมา ซึ่งถ้าใครเคยเขียนโปรแกรมมาก่อนอันนี้จะไม่ค่อยเจอ type ตัวนี้นะครับ type ตัวนี้ชื่อว่า any นะครับอ่าสมมุติผมยกตัวอย่างนะครับไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นตัวแปร string เราใส่ได้เฉพาะ string แต่เราบอกว่าเราอยากเอาตัวเนี้ยใส่เป็นตัวเลขเนี่ยมันทำไม่ได้ เพราะเรา fix ไว้ตั้งแต่แรกนะครับว่าเป็น type string แล้ว เช่นเดียวกันตอนที่เราทำ var ตรงเนี้ยครับ เราจะเปลี่ยนเป็นตัวเลขเนี่ยทีหลังก็ไม่ได้ เพราะว่าตอนเนี้ยมันทำการนะครับบอกแล้วว่าตัวเนี้ยเป็น string นะครับอ่ามันก็เลยเกิดอีก type หนึ่งนะครับ type ตัวนี้เราเรียกมันว่า any ครับ any คือเราจะยัดค่าอะไรเข้าไปก็ได้นะครับอ่าผมก็จะเป็น any หนึ่งนะครับอ่าแล้วก็ type เป็น any อย่างนี้โอเคนะครับอ่าผมก็ any หนึ่งเท่ากับนะครับ iBlurBlur นะครับ any หนึ่งนะครับเท่ากับ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ โอเคนะครับเนี่ย any คือเราจะยัดค่าอะไรไปก็ได้ แต่ว่าสังเกตว่าเราใช้keyword ว่า where อยู่นะครับ แสดงว่าเราไม่สามารถที่จะยัดค่าให้มันได้แล้วนะครับ เพราะมันถูก assign แต่จังหวะนี้แล้ว เราก็จะเป็น var นะครับอ่าเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงค่าได้ อันนี้ก็เห็นภาพนะผมจะเปลี่ยนเป็น boolean เนี่ยก็ true เห็นไหมครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับอ่าหรือว่าผมจะ assign ตั้งแต่ตัวแรกเลยเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้ก็เห็นภาพนะครับว่าตัว any ตรงนี้นะครับอ่ามัน support นะครับหลายตัว type นั่นเองนะครับ ก็มันออกมาเพื่อที่แบบเวลาเรารับค่ามาเราไม่รู้ไงว่าตัวเนี้ยมันจะเป็น type อะไร เราก็รับแบบ any มาก่อน แล้วเราค่อยมาแปลง type มันทีหลังนะครับ แต่ต้องเข้าใจหนึ่งเรื่องนะครับว่าการรับ any ตรงนี้นะครับ มันก็มีจุดอ่อนอยู่จุดอ่อนตรงนี้ขึ้นอยู่กับโปรแกรมเมอร์ของแต่ละคนนะครับ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยอาจจะเขียนไม่รัดกุม เช่นอ่ามาถึงเขียน cast เลยยังไม่ทันได้เช็ค type เลยว่า type เป็นอะไร หรือไม่ได้ cast ไม่ได้เช็คเลยมาถึงก็เขียนโค้ดในการเข้าถึงเลย เช่นผมยกตัวอย่างเนี่ยเราเห็นด้วยลูกตาเปล่าแล้วว่าตัวเนี้ยมันเป็น string ถูกต้องไหมครับอ่าเราก็จะเขียนอย่างนี้ครับ any หนึ่งนะครับ dot substring อย่างเนี้ย นะครับ แต่ว่านะครับตรงนี้มันไม่สามารถ substring ได้เนื่องจากตอนนี้มันเป็น any เราเลยต้องทำการแปลงมันก่อนนะครับให้เป็น string แต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราเขียนโค้ดเนี่ยไป assign to เนี่ยนะครับอาจจะเกิดประเด็นกันนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการประกาศตัวแปรนะครับก็จะสรุปนะครับว่าคือการประกาศตัวแปรแบบเปลี่ยนแปลงค่าได้นะครับ เราเรียกมันว่า mutable ซึ่งการประกาศตัวแปรมี สอง แบบคือแบบ implicit คือไม่ระบุ type กับแบบ explicit แบบระบุ type นะครับ ถัดมาการประกาศตัวแปรแบบ var คือเปลี่ยนแปลงค่าไม่ได้ ซึ่งจะมีผลตอน run time นะครับ ก็คือตอน run โปรแกรมโอเคนะครับ ถัดมาก็ตัวแปร type any นะครับ สามารถที่จะ support นะครับ value ได้หลาย type นั่นเองนะครับ แต่ว่าตอนใช้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับถัดมาก็คือการประกาศตัวแปรค่าคงที่นะครับ ซึ่งตัวแปรค่าคงที่เราใช้keyword ว่า const แล้วก็ var นะครับ ซึ่งตรงนี้จะมีผลตอน compile time นะครับตัวนี้ไม่สามารถที่จะ assign เข้าพวกตัวฟังก์ชันได้ เพราะมันให้ทำการประกาศลักษณะแบบตัวแปรแบบ assign แบบ primitive นะครับอะไรประมาณนี้ เช่น ผมจะใส่ค่าเป็น string นะครับ ใส่ค่าเลข ใส่ค่า boolean อะไรพวกนี้นะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้จะมีผลตอน compile time นั่นเองนะครับ แล้วก็การประกาศแบบนี้เราเรียกว่าการประกาศแบบ top level นะครับ โอเค คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ